หนึ่งพระองค์ มีพระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโกณฑัญญะ พระองค์ทรงบุญญาบารมีอันหาที่สุดมิได้ ทรงประกาศศาสนธรรมให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารเป็นจำนวนมาก เห็นไหมว่าพระเจ้าบังเกิดขึ้นมาก แต่ละพระองค์บารมีก็ไม่เหมือนกันแหละ ในขณะนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึง แสนปี ซึ่งเป็นช่วงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้เพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากภัยในวัฏสงสาร พระโกณฑัญญะพุทธเจ้าเป็นพระเจ้าประเภทวิริยาธิกะ ยิ่งด้วยความเพียรมีความมั่นคงในทุกอริยบถ คือท่านอยากจะลื้อสัตว์ขนสัตว์ไปเยอะที่สุด จะใช้ความพยายามแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย แม้กระทั่งปทัปปรมะเนี่ย บัวเหล่าที่สีก็อยากจะขนไป อยากจะโปรดไป คือจะให้โอกาสเขาเวลายาวนานแค่ไหนก็จะไปละ คือคิดในใจเนี่ย ยี่สิบแปดอสงไขย ช่วงที่สองประกาศให้มนุษย์และเทวดาได้รับรู้อีกสามสิบหกอสงไขย ช่วงที่สามหลังจากที่รับพุทธวิทยากรแล้วสิบหกอสงไขย ยิ่งได้แสนมหากัป รวมแล้วแปดสิบอสงไขย ยิ่งได้แสนมหากัป คืออยากจะขนไปให้ได้เยอะๆ ขนอะไรไม่หมดสักทีนะแสดงสรรพสัตว์มีไม่มีประมาณนะขนได้เป็นยุค และในการบำเพ็ญบารมีพระเจ้าสุดท้าย ทรงบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งบุตรและภรรยาคล้ายกับพระเวสสันดร เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จว่าตั้งอย่างนี้ เนี่ยหลักสูตรในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสิ้นชีพจากชาตินั้นก็ได้บังเกิดในดุสิตเทวโลก เสวยทิพยสมบัติจนตลอดอายุขัยนี่ประวัติย่อๆของพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าวิริยาธิกะพุทธเจ้านี้ หลังจากนั้นก็ได้รับอาราธนาจากเทวดาในหมื่นจักรวาล แล้วก็จุติจากดุสิตบุรี ก็ย่อๆ เข้าสู่พระครรภ์พุทธมารดาพระนามว่า พระนางสุชาดาเทวีอัครมเหสี ของพระเจ้าสุนันทะกรุงรัมมวดี เกิดอัศจรรย์หมื่นจักรวาล สะเทือนเลือนลั่นหวั่นไหวบังเกิดบุพนิมิตสามสิบสองประการเช่นเดียวกัน มีเทวดาตามรักษาตลอดจนครบสิบเดือนกับประสูติจากพระครรภ์ เสด็จดำเนินไปทิศเหนือเจ็ดเก้า และเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีการเกิดอีก ทรงครองฆราวาสสมบัติอยู่หมื่นปี หนึ่งหมื่นปี ถึงจุดอิ่มตัวเลยเนี่ย มีพระมเหสีพระนามว่ารุจิเทวี พระโอรสพระนามว่าวิชิตเสน พระบรมโพธิสัตว์โกณฑัญญะเสด็จออกบวช ด้วย รถทรงเทียมมา แต่พระเจ้าของเราเนี่ย มีแต่ม้าไม่มีรถ บุรุษหนึ่งร้อยล้านออกบวชตาม แวดล้อมบำเพ็ญเพียรไปพร้อมๆกับพระบรมโพธิสัตว์ ออกบวชตามหนึ่งร้อยล้านประเทศไทยมีหกสิบล้าน แต่ถ้าในเมืองจีนเป็นไปได้ ในอินเดียเป็นไปได้ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือน ในวันเพ็ญเดือนหก บำเพ็ญอยู่สิบเดือน แต่ของเราพระองค์นี้หกปี ทรงตรัสรู้ที่ใต้ต้นขานาง ซึ่งเรียกว่าต้นสาละกัลยาณี ทรงแสดงธรรมครั้งที่หนึ่งคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอันยอดเยี่ยม ที่พระเจ้าทุกๆพระองค์ทรงแสดงมาแล้วให้เหล่ามนุษย์และเทวดา แสนโกฏ เออถ้ามีเทวดาด้วยอย่างเงี้ย เป็นไปได้แสนโกฏเท่ากับ
ล้านล้าน
ล้านล้าน มนุษย์เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้ามีเทวดาด้วยอาจเป็นไปได้ กับภิกษุสิบโกฏ ทรงแสดงธรรมครั้งที่สอง ทรงตรัสมงคลสูตร มงคลสูตรเนี่ยก็สูตรเดียวกันแหละ มีกี่ประการ
สามสิบแปดประการ
คิดได้ไหม
ไม่ได้
ยากนะคิดม้วนเดียวจบสามสิบแปดประการ เพราะว่ามนุษย์เทวดาคิดกันมากะโหลกบานเนี่ยสิบสองปี
ใช่ครับ
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
คิดออกบอ
ไม่ออก
บอออก คิดบอออก แต่ว่าพระองค์ท่านใช้เวลารวดม้วนเดียวจบสามสิบแปดประการ โปรดมนุษย์และเทวดาในมหาสมาคมนั้น มนุษย์และเทวดา เก้าหมื่น โกฏ บรรลุพระอรหันต์เท่าไหร่ เก้าหมื่น โกฏ เก้าแสนล้าน บรรลุพระอรหันต์ ไอ้อย่างนี้เชื่อได้เพราะมนุษย์และเทวดา มากันเยอะเลย เทวดาการละเอียดมีเยอะนะ แสดงธรรมครั้งที่สาม ทรงประทับนั่งบนท้องนภาอากาศ หมายความว่าเอาอากาศเป็นอาสนะ แสดงธรรมโปรดนักบวชนอกพุทธศาสนา ยุคนั้นก็มี แต่มีไม่มากอะไร เพราะคนที่จะไปเกิดในยุคอายุแสนปีนี้ไม่ธรรมดาตรงนี้แหละ มนุษย์และเทวดา แปดหมื่น โกฏบรรลุพระอรหันต์ด้วย ส่วนที่บรรลุอริยผลสาม โสดาสกิทาคาพระอนาคา นับจำนวนไม่ได้ ไม่ใช่นับไม่เป็นนะ คือนับไม่ถ้วน นี่ตรงนี้แหละ พระโกณฑัญญะบรมศาสดาแสดงโอวาทปาติโมกข์ หลักเกณฑ์ในการประกาศพระศาสนาครั้งแรก ท่ามกลางพระอรหันตสาวก แสนโกฏ เท่ากับล้านล้านองค์ มนุษย์ยุคนี้มีหกพันล้าน นั่นล้านล้าน นั่นครั้งแรก ครั้งที่สองแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระเจ้าของเราพระองค์นี้ ทีเดียว นี่ครั้งที่สอง ประชุมพระภิกษุ อรหันต์พันโกฏอลดลงมาหน่อย โดยมีพระเจ้าวิชิตเสนราชกุมาร คือราชโอรสของพระองค์นั่นแหละ ตอนเป็นกษัตริย์ และบริวารซึ่งบวชเป็นพระภิกษุอยู่แล้วเป็นประธาน นี่ออกบวชหมด ครั้งที่สามทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แด่พระเจ้าอุเทน และบริวารที่ได้บรรลุอรหันต์และบวชเป็นพระภิกษุจำนวนเก้าสิบโกฏ นี่ก็เป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ตอนที่สิบสาม